สบายดีปะลุงเบิดสุขุสุคน ตอนนี้ก็กำลังสิพาปะลุงไปเบิ่งไข่หมูแดงปะลุงไป เขาไปต่อยไข่หมูแดงมาขาย แม่น้องแคนกับ สหักปะลุงเลย น้องสาว เพิ่นกำลังแข่งปะลุง หากลานก็ยังบ่ทันเห็น ป้าไข่หมูแดง ป้าหลายเลยปะลุงเอ้ย อันนี้คือไข่หมูแดงของธรรมศาสตร์ปะลุง อยากได้ให้ปะลุงไปตอนปะลุงเด้ แดนนี่ ถือย่าลูก
สบายดีปะลุง บ่สบาย
เพิ่นบ่สำบายปะลุงเอ้ย
แค่นี้ก็บ่อยู่
นี่คือไข่หมูแดงปะลุง อันนี้แม่แม่หมูแดงปะลุง
บ่เคยบ่มาคือบ่เคยวันนั้น
สบายดีปะลุงแม่นัน
อาชีพเก่าแน่นอน
อืม ในลายอีหลีปะลุงเลย แม่น้องแค่น่ะขี้ข้านปะลุง
อือ
ป๊าด
จักขี้ข้านอะไรหางก็มีท่านว่าบ่มีหางยังว่าเว่าไปทั่วทีบทั่วแดน
ป๊าดตัวอุสวยอยู่ปะลุงเลย ร้านสิซื้อกิน
ยุบกูได้มาสิขาดขีดของกูนะ
ปีนแปะกับพ่อแปะโอ้ย
อืม
นั่นแหละ
แซ่บอีหลีปะลุงเลย
ลงมากำลัง
ไข่หมดแดง
น็อตอยู่ใส่
ไข่บากใหญ่ปะลุง จักเพิ่นไปแหย่ทางใด
เอามาไว้เอามาไว้มันแป้งนะ
แป้งยังบ่ทันได้ล้าง
ปล่อยไปเลย ก่อนดีกว่า
ปล่อยขึ้นกกม่วง กำลังแข่งไข่หมูแดง เอาคันซ้ำมาใส่ไปลูก มาใส่หันละสาวไว้ มื้ออื่นร้าน ร้านก็สิไปต่อยปะลุงเอ้ย ร้านซะเมื่อยมีแฮง ผู้ เวียดเอาเป็ดไปแหละ
เอาเอาเอาไป เด้ มันเหนียวใส่เปะเลย แปะบ่พอทงเหนียว
เบิ่งคอเสือเบิ่งนี่ ป๊าดทุปะลุงผู้ ผู้สวยอยู่ แกงปลาเด้ปะลุงเอ้ย แกงใส่ปลา
มันอยู่กกสูงบ่ฮะ
บริสูงธรรมดา
ตัวสูงเขาต่อยบ่ตัวสูงก็
สูงเขาก็ต่อยคือกัน
แถวหน้าไม่แซงนี่
โอ้ย
หน้าไป
แล้วแต่อื้อ
หน้าตะอึงปะลุงเลย
เอาไปก็ลืมเลย
ปะลุงกับบุบูจักดอก
มันดงน้ำป่า
อยู่น้ำป่า สิ่งแวดล้อมธรรมศาสตร์บื้นลานจึกที่พาเข้าไป พาแม่น้องแคนไปต่อยไข่มดแดงปะลุงเลย
เอาไปก็ไปเสียลูกเลย
ให้หญ้าเอาให้ พอได้เงินปะลุงเลย
หยากับลานช่องลาน
ต่อยมาขายโลละแสน โลละแสนบ่หรือโลสองแสน
แสนหา
ฮะ
แสนหา
โลแสนหาปะลุงเว้ย
ลง ลงเนาะ กี่ช่องแขน
ตะกี้สองแสนลงไวอหลีปะลุง
มันลายอืมมือมาหำ มาหำไปล่างเลยลูกปะ
ปาดตัวมือโดนัท
ลูกไปล่างลูก
ไปล่างไปล่าง
ไปล่างก่อนไป กูไปล่างก่อนลูก
ส่งบ่ได้นุ่งสมจักฮะ
ไปไปลูก ไปล่างไปป้าไปดำยังมา
ป้า จะเอาไข่มาแดงเด้อปะลุง
เบิ่งเบิ่ง พากันไข่เป็นวัดน้องแน่นก็ลงท้องซึ่งบ่สบายปะลุงนะ
กินไข่ปลายมันละ
น้องได้นี่นะผู้ที่ได้ช่องผิดแล้ว มันก็ยังน้ำมูกไหลอยู่อยู่
โอ้ ย
อาหะ อย่ายุ่ง
ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น
เอาไว้นั่น ไปล้างไปลูกไปล้างไป ไปล้างก่อนมันสิเข้าปอดนั่นตายได้ลูกไหม ไปล้างมือไว้ผู้ผู้กอกผู้เด้อ ไปไว้ผู้ผู้พูดได้ได้นะนั่นนะ นั่นได้คู่นั่นเด้อ ไปมันสิถือเสือดำบนน่ะพูด
โอ้ยอยากได้ตอนปะติมเด้
พูดพูด
อืมหกหมอหกหมอ
หุบเหมาะ
อย่านะ
มันเลยบ่ได้แล้วมัน ไล่เอาโลดแล้ว
เพิ่นว่าขาดขีดปะลุง
มันสิบก
ร้านเพิ่นบ่มีเงินซื้อปะลุง
เออละ
อุ้ยสมแห้งอะไร ก็เว้าหลินเว้าหัวไปหั่นแหละปะลุง ร้านก็ดี ห้องก็มีแห้งปะลุง
นุ่งเสื้อ นุ่งเสื้อกับนุ่งเสื้อทั้งหน้าทั้งหลังมาลุงเลย
โว้
มันโอเค
มึงดูนุ่งเสือเอาทั้งหน้าไปทั้งหลังปะลุงร้านนะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อปะลุง ร้านก็เสียเส้นไปอย่าง ใหญ่เติบ
บ่ได้ว่าหลายเติบเลย
โอ้ย
ครึ่งหนึ่งบ่ได้บ่รู้เลย
จ่ายคือ
ก็ยังดียังได้คืนมาสำนีปะลุงเลย
อืม
คอยเศร้าไปหลานก็
อ่ะไปล้างอีกลูกไปล้างอีกยังดำอยู่นี่อ่ะอ่ะ
เขาบ่ได้เอาส้มมอนมาส่งบ่
ช่อยเหมาะอยู่ละ มันมันไปบนใหม่จ้ะ
อืมไข่ปลา
ไอ้โหไอ้
ไข่ปลาปะลุง
เสียดายบ่มีแป้งพัดแต่แม่นมีแป้งพัดนั่นโอ้ย
จะเอากระโตกไปนำบ่
ถือไปอยู่หักแป้งบ่หลายแป้งหมดก่อน แป้ง
อย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง
ยังเมืองเมียนเทือนบอก
นี่นี่จะไปยุบแล้วนะนี่นี่อ่ะเอาเลย
เออโอนัทมันจะยุบหลายก็มันจะขาดโลนะ
ขายบ่หักแสนหนึ่งตัวนี้
บริพีวะ
มันจะขาดโลนั่น
หึ มันแตกนำได้หักนะ
แตกแล้วกูยังบ่ทันได้ล้างกูยังบ่ได้จัด
น่ะนะ เนาะพ่อยลอย
ลองเบิ่งกูล้างแล้วมึงก็
แตกมันแตกนำ ควันมันวางแหงโพด
อืม
อย่าไปยิบเด้อมีแป้งเด้อเจ็บท้องเด้อ
อืม อืม
ยิบอยู่พี่ตัวนี้เนี่ยบริใช้แป้งตัวนี้นะ
อ่ะ เป็นไรเก็บ
แป้งแป้งเบิด
โอ้ยอย่าโสนะห่วย
อืม
ดีดไปนี่ได้นี่
แม่เขาให้ก็บัตร
น่ะ
เอาไปขายให้
ยุบหน่อยยุบใหญ่ ยุบกูเถื่อไปแม่ไปแม่ไปแม่
เอาไปขาย
<laughs>
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ร้านยุบร้านอยากแห้งปะลุงเลย
โอ้
อยากแค่ แม่จ้างเขาเห็นน้ำ
บ่ต้องโสนะเจ้าน่ะหมดเข่าหูนี่ยับออกยับออก
ร้านก็
บ่ทันได้แล้ว
โอเค
หึ
อย่าห่วงกัน
คอกับมุนหมด
ตอนเขาจะไปแหย่
พออีหมกชวนมาแล้วพออีลอยชวนมาแล้ว
บอกเขามันแดดระบบไว้นี่เลย
ไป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 เพิ่นว่ามันครบเมื่อยเด้เพิ่นน่ะ แหน่ตอนนั้นบ่ได้มันบ่ทัน
สว่างจ้า
พ่อยไข่มุกก็ไปบ่
ไป
ชามครบ
ถ้าพออีไข่หมูไปบ่ได้ปานนี้เด้อ
อืม
อัน เป่งกันให้มันแก่ๆนี่ครับขวนี่นี่นะนี่ อย่าไปยุบไปห่วงยังห่วงห่วงหมดแดงเออ
มันสิสีเหี่ยกินลงไป
ขี่หลังเอาเลยนี่
เด้อเด้อไก่ติดเลือดเด้อ
อย่ายุบยังมันจะฆ่าเหลืองนี่นั่นนี่ นี่ เอา แบมือ
เอากระชามมาไป
วานไปเอากระโสบมาดูว่า
กินได้หมูทองเลยด้วยไข่มดแดง
อ้าวยังไง ปิ๊
คือมันมาเจอ
น่ะ ยุบอีกแหละ
ให้ดอกห้าสิบพัน
อีบ้า ไปขายได้ตั้งว่าสองแสนพู
เอออย่าเอาไปขล้นอย่าเอาไปขล้นอ่ะ
ยิบชนะ
เบิ่งนะโอ้ยผู้จักซอยก็ได้เนาะอุก
เจ็บน้ำเจ้าเลย
มามามา
อ่างนี่
ดึงดึงดึง
ยัง
บินขามมา
มาเออกระจักสวยมั้ย
มันปวดตีมาถึง
อ้าวมันก็จะฉีกนี่ไปฉีกข้างนอกอ่ะ
โอ้ย
มันหลายจังไง
จะเอียงดิ
อ่ะ คุลงบดเลย
คุณนายดิ
ที่จะพูดช่อย
เออ
ช่อยไปต่อยเด้อมาเอ่ย
มึงไปต่อยตรงนั้นมืออื่น กูจะให้มึงไปอันต่อยเอออังโอโออู
โอ้ปะลุงเลย งามงามปะลุง
มานั้นค่ะล่ะ
สิขอซื้อน้ำเพิ่นหาสิบพันปะลุงเลย โอ้ยสวยอยู่
โอ้ยยุบ
โอ้พี่จะตายแบบไหนมาจับดิ
ขอกินหน่อยเด้อ
ยุบไปหมด
นะปะลุงลานอยากแห้ง
แป้งบ่ได้ล้างมันสิเจ็บท้อง
อะไรนะ เนี่ยบ่ได้
โอ้ย ส่งบ่นุ่งนะ จิบหายแล้วกู
ถึงบ่ลง เข้า
ไปนุ่งส่งไปก่อนนัดไป
ยังเอามาลงได้ในได้อีกเลย
นี่มาดูเอาคิดของเขา
อืมล้างแป้ง
อย่าเหมาะไรเด้อมันจะขาดโลอะไร
เราว่ามันสิขาดโลได้แล้วอะ
ขีดหนึ่งเศร้าพันได้หัน
ขีดละซาวพันได้ปะลุง
ขาดขีดหนึ่งเศร้าพันได้ เดี๋ยวพอใส่ก่อนลูกพอใส่ก่อนพอใส่ก่อน
อ่ะเนาะ
พอใส่ ก็ใส่แล้วก่อน ก็ใส่ก่อน
อีเนียนบอกไปต่อยพ่ออีเนียน
ไป ไปอย่างไปเด้อ
ต่อยมันของพระเจ้าของข้าที่ฉันไม่ทำขึ้นนั่นแหละ
เด้อ นี่นี่นี่ลูก
ที่แม่ที่โมกเอา
มันต่อยพอมึงจังนะต่อยมาแล้วโฮมไว้
หาแม่กูไป กินแดงน้ำแม่ไป
มัน
เออใส่ตู้
กินไข่มดแดงไป
นั่นแล้วเขาแล่นเขามา
เย็นไว้
กินไข่มดแดงน้ำแม่เด้อไป
ขาย
เข้าตู้เย็นไว้มันโบราณเลย
ไปไปย่างไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเหี่ยเบิดเลยว่าเลยมันจะจะนอกกับเขาหูบักโบนัส
ไปกินไข่มดแดงน้ำแม่พู ไป
มื้ออื่นซะก่อนมันเคยสิชวนมาไป
เออไป
เอามาห้ามไปปลาทำในเถา
แน่ งมมาโลดงมมาโลดจับมาโลด
ข่อยป้ามันสาวป้ากระตาไว้คุณ
เอาไปต่ออยู่หน้า
เออสิยางเด้งๆไปที่เสาหลดก่อน
นายก็อยาก
คลิปนี้ร้านก็สิได้ลาเลยเด้อปะลุง
นายก็อยากบ่นาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องแคนนี่เด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีปะลุง
เหนียวจะจนสมนะหมก